สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอ เสื้อกั๊กสะท้อนแสงพร้อมติดไฟ แอล อี ดี เพื่อความปลอดภัยในการทำงานของพนักงานกวาด โครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของหน่วยงาน ฝ่ายรักษาความสะอาดและสวนสาธารณะ สำนักงานเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ปัญหา ความท้าทาย ความต้องการ การประสบอุบัติเหตุจากการปฏิบัติหน้าที่อาจส่งผลให้เกิดการบาดเจ็บ พิการ และอาจเป็นอันตรายร้ายแรงถึงแก่ชีวิตได้ หรืออาจส่งผลให้ทรัพย์สินได้รับความเสียหาย ซึ่งอุบัติเหตุจากการปฏิบัติงานเหล่านี้เป็นเรื่องที่สามารถป้องกันมิให้เกิดขึ้นได้ การดำเนินงานด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน จึงเป็นแนวทางในการป้องกันและควบคุมอุบัติเหตุ ลูกจ้างจึงต้องมีความเข้าใจถึงปัญหาสาเหตุของการประสบอันตรายและอุบัติเหตุจากการทำงาน ทราบถึงบทบาท หน้าที่ ความรับผิดชอบ และมีแนวทางในการปฏิบัติที่ชัดเจน จากปัญหาดังกล่าว ฝ่ายรักษาความสะอาด จึงมีความต้องการดำเนินการลดสาเหตุของการประสบอุบัติเหตุ และอันตรายจากการปฏิบัติหน้าที่บนท้องถนนในเวลากลางคืน ร่วมกับฝ่ายเทศกิจ โดยดำเนินการจัดทำเสื้ออุปกรณ์เสื้อกั๊กสะท้อนแสงพร้อมติดไฟ แอล อี ดี สำหรับเพิ่มการมองเห็นที่เด่นชัดมากขึ้นในเวลากลางคืน ซึ่งจะช่วยให้สามารถสังเกตเห็นเจ้าหน้าที่ผู้กำลังปฏิบัติงานได้จากระยะไกล เพิ่มความปลอดภัยและช่วยลดอันตรายการเกิดอุบัติเหตุต่อเจ้าหน้าที่ลดลง วัตถุประสงค์ เพื่อเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานในเวลากลางคืนมีความปลอดภัย เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนในเวลากลางคืน เพื่อลดอาชญากรรมต่อเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงาน เป้าหมาย ออกแบบและจัดทำเสื้อกั๊กสะท้อนแสงพร้อมติดไฟ แอล อี ดี ชาร์จพลังงานด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมโพลิเมอร์ ให้แก่กลุ่มพนักงานกวาดที่ปฏิบัติงานในช่วงเวลา ศูนย์สี่จุดศูนย์ศูนย์ น จำนวน สามสิบสอง คน เพื่อป้องกันการเกิดอุบัติเหตุในการปฏิบัติหน้าที่ เสียงตอบรับจากพนักงาน เพิ่มความปลอดภัย และมั่นใจมากขึ้นในการปฏิบัติงาน เสียงตอบรับจากประชาชนทำให้เห็นพนักงานกวาดจากระยะไกลได้ชัดเจนมากขึ้น ได้รับความอนุเคราะห์จากผู้อำนวยการเขตป้อมปราบศัตรูพ่าย ดอกเตอร์วรชน ถาวรพงศ์ ได้จัดทำเสื้อกั๊กไฟ แอล อี ดี มอบให้กับพนักงาน เพื่อช่วยลดและป้องกันอุบัติเหตุให้กับพนักงานกวาด ขอบคุณค่ะ